ติดข้างเดียวเหรอ
เอาติดข้างเดียวไหมล่ะมันก็ไม่เรียบร้อย
ติดสองข้าง
สีผมถือว่าสุภาพใช่ปะ
สวย สีผมสวยแล้วลูก กกผม ตรงหูนะเอาขึ้นไปลูก นั่นแหละ เออ ปัดผมไปข้างหลังให้ดีๆ
เรียบร้อยแล้ว
สวยแล้วทีเนี้ย สวยไหมทุกคน น้องขิมนะเนี่ย คนสวยประจำบ้าน
ค่อนข้างจะเรียบร้อยมากด้วย
<laughs> ค่อนข้างจะเรียบร้อยมาก
แล้วติดให้มันแน่นกว่านี้
ให้แม่ช่วยไหม หรือติดเอง อย่าเอาปากอมนะ มาร้านถ่ายรูปค่ะทุกคน วันนี้แต่งหน้าเองใช่ไหม หนูได้ปัดแก้มปะนะ
แต่บาง
ปัดบางๆ
ๆต้องโผล่ออกมา ไม่เรียบ
ไม่ติดก็ได้ลูกหนูลองป้ายผมไปดิ เออ ไม่ต้องติดแล้วปะ เออ แม่ว่าอย่างนี้แหละดีที่สุดแล้ว ถ้าติดแล้วผมอาจจะฟู ปัดให้มันเรียบร้อย ปัดไปข้างหลังให้เรียบร้อย เออ
โอเค
สวยแล้ว
คุณดิเออ พร้อมแล้วอะทำไง
อ่ะ บอกพี่เขา
พี่คะ
หืม
เข็มมาคิดติดฝั่งไหนนะไอ้ไฟเกี้ยวใช่ไฟเกี้ยวสิ ฝั่งนี้เนาะใช่ไหม
ร้านนี้เรา
โอเค
ร้านนี้เรามาถ่ายประจำนะเนี่ย
นี่ค่ะ
ตั้งแต่รุ่นพี่ถึงรุ่นน้องเลยค่ะ
ไปไปไป
<laughs>